สวัสดีค่ะ รับชมข่าวในพระราชสำนักประจำค่ำนี้กับดิฉันอัษฎาพรเขียวอ่อนค่ะ ศาสตราจารย์ดร.สมเด็จเจ้าฟ้ากรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารี ทอดพระเนตรนิทรรศการผลงานภาพวาดลายพระหัตถ์สิริศิลปิน และนิทรรศการรูปแบบแอนิเมชัน visual art ณ ศูนย์การค้าเซ็นทรัลพลาซาอำเภอเมืองอุดรธานี จังหวัดอุดรธานี วันนี้เวลา 17:05 น.ศาสตราจารย์ดร.สมเด็จเจ้าฟ้ากรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารี เสด็จไปยังศูนย์การค้าเซ็นทรัลพลาซาอำเภอเมืองอุดรธานี จังหวัดอุดรธานี ทอดพระเนตรนิทรรศการผลงานภาพวาดลายพระหัตถ์สิริศิลปิน ในศาสตราจารย์ดร.สมเด็จเจ้าฟ้ากรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารี และนิทรรศการรูปแบบแอนิเมชัน visual art คอลเลกชันเสือ ภายใต้แนวคิด ธรรมชาติเป็นใหญ่ในโลก ศิลปะมีอิสรภาพในตัวเอง รวบรวมพระอัจฉริยภาพด้านงานศิลปะ ทั้งผลงานด้านจิตรกรรม ประติมากรรม และสื่อผสม โดยแบ่งรูปแบบนิทรรศการเป็น 3 ส่วน ประกอบด้วย ผลงานจิตรกรรม คอลเลกชันชุดเสือ ในสภาพแวดล้อมและอิริยาบถต่างๆ ผลงานประติมากรรมและสื่อผสม ที่ถอดแบบจากภาพวาดฝีพระหัตถ์ ผลงาน Digital Art Exhibition ในรูปแบบของสื่อร่วมสมัย อาทิ Interactive Art หรือ 3D โมเดลเสือพร้อมภาพเคลื่อนไหว ภายในงานมีการออกร้านจำหน่ายสินค้าที่ระลึกจากผลงานที่ต่อยอดจากภาพวาดลายพระหัตถ์ อาทิ เสื้อ แก้วน้ำ พวงกุญแจ เครื่องหนัง เครื่องประดับอัญมณีและน้ำหอม จากบริษัทสยามกริตเตอร์ 1957 หรือสั่งซื้อผ่านช่องทางออนไลน์ได้ที่เว็บไซต์ www.siamglitter1957.com ในการนี้พระราชทานผลิตภัณฑ์สินค้าที่ระลึกจากภาพวาดลายพระหัตถ์แก่ประชาชนผู้มีจิตกุศล โดยรายได้สมทบทุนมูลนิธิในพระดำริ ช่วยเหลือผู้ป่วยที่ขาดแคลนและด้อยโอกาสทั่วประเทศ สำหรับงานนิทรรศการผลงานภาพวาดลายพระหัตถ์สิริศิลปิน และนิทรรศการรูปแบบแอนิเมชัน visual art และการจำหน่ายผลิตภัณฑ์สินค้าที่ระลึกจากภาพวาดลายพระหัตถ์จัดจนถึงวันที่ 31 มกราคม 2565 ณ ศูนย์การค้าเซ็นทรัลพลาซาอุดรธานี ทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพรรณวดีทรงติดตามการดำเนินงานโครงการ To be Number One ที่วิทยาลัยเทคนิคบึงกาฬจังหวัดบึงกาฬ เวลา 19 นาฬิกาวันนี้ทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพรรณวดีเสด็จไปทรงเปิดชมรม To be Number One และศูนย์เพื่อนใจ To be Number One ของวิทยาลัยเทคนิคบึงกาฬอำเภอเมืองบึงกาฬจังหวัดบึงกาฬซึ่งชมรม To be Number One ของวิทยาลัยเทคนิคบึงกาฬเป็นชมรมในสถานศึกษาของจังหวัดบึงกาฬที่มีผลการดำเนินงานดีเด่นมีการดำเนินงานโครงการ To be Number One ตามหลัก 3 ก 3 ย คือ 3 กไก่ประกอบด้วยคณะกรรมการกิจกรรมชมรมและกองทุนส่วน 3 ยยักษ์ประกอบด้วยยุทธศาสตร์ที่ 1 การสร้างกระแส ยุทธศาสตร์ที่ 2 การสร้างภูมิคุ้มกันทางจิตและยุทธศาสตร์ที่ 3 การสร้างและพัฒนาเครือข่ายโดยจัดกิจกรรมต้านยาเสพติดกิจกรรมสร้างสรรค์ทางศิลปะและกิจกรรมทักษะอาชีพสำหรับศูนย์เพื่อนใจ To be Number One ของวิทยาลัยได้ยึดหลักการทำงานคือถือประโยชน์ส่วนตนเป็นที่ 2 ประโยชน์ส่วนรวมเป็นที่ 1 มีกิจกรรมเด่นเช่นเครื่องดื่มหันษาบาร์เทนเดอร์สุขสันต์ซ่อมใจกับช่างไฟดนตรี To be Number One และปริ้นสกรีนพาเพลิน จากนั้นทรงติดตามการดำเนินโครงการ To be Number One ของจังหวัดบึงกาฬที่ดำเนินงานตาม 3 ยุทธศาสตร์หลักของโครงการซึ่งชมรม To be Number One ภายในจังหวัดมีผลงานดีเด่นได้แก่ ชมรมบ้านปากคาดมวลชนรักษามาตรฐานพร้อมเป็นต้นแบบระดับเงินปีที่ 1 บริษัท Rubber and Product จำกัดสาขาบึงกาฬได้รับรางวัลชนะเลิศกลุ่มดีเด่นระดับประเทศประจำปี 2564 ทีม To be Number One Teen Dancer Side ได้รับรางวัลระดับภาค 3 ทีมระดับประเทศ 1 ทีมและมีเยาวชนต้นแบบเก่งและดี To be Number One Idol ระดับประเทศ 2 คน และจังหวัดบึงกาฬเป็นจังหวัด To be Number One รักษามาตรฐานพร้อมเป็นต้นแบบระดับเงินปีที่ 1 ในการนี้พระราชทานเข็มที่ระลึกแก่ผู้ที่ถวายเงินเข้าโครงการ To be Number One และพระราชทานเงินดังกล่าวให้แก่ผู้ช่วยเลขานุการโครงการ To be Number One ต่อจากนั้นพระราชทานพระวโรกาสให้สมาชิกใครติดยายกมือขึ้นจากสถานพินิจและคุ้มครองเด็กและเยาวชนจังหวัดบึงกาฬและสำนักคุมประพฤติจังหวัดบึงกาฬเฝ้ารับพระราชทานคำแนะนำและกำลังใจเพื่อป้องกันความผิดพลาดซ้ำในกลุ่มเสี่ยง พร้อมกันนี้พระราชทานพระวโรกาสให้สมาชิก To be Number One วิทยาลัยเทคนิคบึงกาฬและสถานศึกษาในจังหวัดบึงกาฬเฝ้าขอพระราชทานคำปรึกษาในเรื่องต่างๆเพื่อให้มีแนวทางในการจัดการปัญหาได้อย่างเหมาะสม ปัจจุบันจังหวัดบึงกาฬมีสมาชิก To be Number One อายุ 6-24 ปีซึ่งเป็นกลุ่มเป้าหมายหลักของโครงการจำนวน 108,000 คนคิดเป็น84%มีอำเภอ To be Number One ครบทุกอำเภอมีชมรมในสถานศึกษาชุมชนสถานประกอบการสำนักงานคุมประพฤติสถานพินิจและเรือนจำรวม 666 ชมรม มีศูนย์เพื่อนใจ To be Number One 571 แห่ง โอกาสนี้ทรงเป็นประธานในการแสดงคอนเสิร์ต To be Number One สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณวรีนารีรัตนราชกัญญาทรงเป็นประธานงานเสวนาวิชาการหนังสือแนวโน้มและทิศทางผ้าไทยและเครื่องแต่งกายด้วยผ้าไทยเล่มที่2พร้อมทอดพระเนตรผลิตภัณฑ์ผ้าและงานหัตถกรรมชุมชนภาคตะวันออกเฉียงเหนือณจังหวัดมหาสารคาม เวลา 12:24 น.วันนี้สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณวรีนารีรัตนราชกัญญาเสด็จไปยังมหาวิทยาลัยมหาสารคามอำเภอเมืองจังหวัดมหาสารคามในการนี้ทรงวางพวงมาลัยทรงจุดธูปเทียนเครื่องนมัสการไทยที่นั่งสักการะพระพุทธกันทรวิชัยอภิสมัยธรรมนายก ซึ่งเป็นพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมืองเป็นที่ยึดเหนี่ยวจิตใจของชาวจังหวัดมหาสารคาม แล้วทอดพระเนตรการแสดงฟ้อนรำของนิสิตคณะศิลปกรรมศาสตร์และวัฒนธรรมศาสตร์ร่วมกับวิทยาลัยดุริยางคศิลป์มหาวิทยาลัยมหาสารคามจำนวน 40 คนในเพลงฟ้อนฮับเสด็จเจ้าฟ้าเป็นเพลงที่ประพันธ์ขึ้นโดยอ้างอิงเนื้อหามาจากการถวายพระพรในคติชนท้องถิ่นของภาคตะวันออกเฉียงเหนือ จากนั้นเสด็จไปยังอาคารเฉลิมพระเกียรติในโอกาสฉลองพระชนมายุ 5 รอบ 2 เมษายน 2558 ทรงเป็นประธานงานเสวนาวิชาการหนังสือแนวโน้มและทิศทางผ้าไทยและเครื่องแต่งกายด้วยผ้าไทยเล่มที่ 2 Thai Textile Trend Book Autumn Winter 2022-2023 ซึ่งเป็นงานเสวนาต่อเนื่องจากการเสด็จไปทรงเป็นประธานงานดังกล่าวเมื่อวันที่ 20 มกราคม 2565 ที่กรุงเทพมหานคร โดยวันนี้เป็นกิจกรรมสัญจรเพื่อแบ่งปันองค์ความรู้แก่นักศึกษาผู้ประกอบการและผู้ที่เกี่ยวข้องในอุตสาหกรรมสิ่งทอแฟชั่นและงานดีไซน์ในระดับภูมิภาคได้ใช้หนังสือเล่มล่าสุดเป็นแรงบันดาลใจในการสร้างสรรค์ผ้าไทยโอกาสนี้ทรงร่วมบรรยายและแบ่งปันประสบการณ์ด้านแฟชั่นแก่นิสิตผู้ประกอบการและผู้ที่เกี่ยวข้อง
ก็มาถึงจุดหนึ่งเนี่ยเราก็เลยอยากจะคืนสังคม อยากจะคืนความรู้ แบ่งปันความรู้มอบแก่ทุกคน เพื่อ ให้ทุกคนได้มีอาชีพ ได้มีความรู้ แล้วก็ได้ กรุณาช่วยๆกันไปสอนผู้คนให้หน่อยว่า เรา อาชีพของเราสามารถทำรายได้ให้กับครอบครัว ทำรายได้ให้กับชุมชนทำรายได้ให้กับประเทศชาติ เพราะฉะนั้นเนี่ยท่านหญิงเชื่อเหลือเกินว่าอาชีพของเราเนี่ยเป็นอาชีพที่สำคัญนะเป็นอาชีพทางเศรษฐกิจที่ดีเป็นอาชีพหนึ่งนะคะ ก็ สำหรับคนที่ ก้าวเข้ามาสู่สายอาชีพนี้แล้วเนี่ย ก็ขอให้ซื่อสัตย์กับตัวเอง เป็นที่ตั้ง ซื่อสัตย์ในนี้คืออะไรซื่อสัตย์ว่าฉันรักมัน แล้วฉันจะอยู่กับมัน
และต่อมาทอดพระเนตรนิทรรศการแนวโน้มและทิศทางผ้าไทยและการออกแบบเครื่องแต่งกายด้วยผ้าไทยจัดแสดงการใช้กลุ่มโทนสีในทิศทางต่างๆอาทิ ครามถือเป็นโทนสีแห่งใจกลางเป็นหัวใจสำคัญในการสร้างสรรค์เฉดสีใหม่ๆของเทรนด์ผ้าไทยในฤดูกาล Autumn Winter 2022-2023 กลุ่มสีแดงอมม่วงที่ให้ความรู้สึกแห่งเสน่ห์และความปรารถนาเปรียบเสมือนคนที่สั่งสมประสบการณ์จนเริ่มสุกงอมปรากฏให้เห็นเป็นความเปล่งปลั่งดังผลไม้สุกหรือสีของไวน์แดงชั้นดีที่ผ่านการบ่มอย่างพิถีพิถัน กลุ่มสีครามอมเขียวให้ความรู้สึกสุขุมนุ่มลึกมีภูมิปัญญาในแนวคิดใหม่สร้างสรรค์และเคารพวัฒนธรรมการยอมรับการใช้ชีวิตในสังคมที่เต็มไปด้วยความหลากหลายของผู้คน กลุ่มสีเหลืองเปรียบได้ดังแสงสีของงานเทศกาลประเพณีในช่วงเวลาการเก็บเกี่ยวของไทยสีของดอกไม้ที่ผลิบานในช่วงฤดูหนาวรวมถึงสีสันของเครื่องบูชาหรือสัญลักษณ์ของการเฉลิมฉลองที่ให้ความรู้สึกถึงบรรยากาศแห่งมิตรไมตรีที่มีต่อกัน จากนั้นทอดพระเนตรผลิตภัณฑ์ผ้าและงานหัตถกรรมชุมชนภาคตะวันออกเฉียงเหนือของผู้ประกอบการโอท็อปจำนวน 52 กลุ่ม อาทิ กลุ่มผาสาทแก้วผ้าทอลายโบราณและกลุ่มเครือข่ายย้อมสีธรรมชาติจังหวัดมหาสารคามสาธิตการทอผ้าสาวไหมการย้อมครั่งและเส้นไหมย้อมสีธรรมชาติซึ่งถือเป็นกลุ่มทอผ้าไหมย้อมสีธรรมชาติที่สามารถย้อมสีธรรมชาติได้หลายเฉดสีผ้าไหมแพรวาลายโบราณของกลุ่มแพรวาโสภารักษ์จังหวัดกาฬสินธุ์ทอผ้าด้วยเทคนิคจกเกาะขีดโดยใช้สีธรรมชาติในการย้อมทั้งยังนำลายผ้าพระราชทานมาผสมผสานเข้ากับลายผ้าโบราณแต่ยังคงความเป็นเอกลักษณ์ดั้งเดิมมีการนำองค์ความรู้การไล่โทนสีจากหนังสือเล่มล่าสุดมาประยุกต์ใช้ให้เกิดสีสันใหม่ที่สวยงาม กลุ่มทอผ้าโบราณบ้านโนนกอกจังหวัดอุดรธานีมีการย้อมสีผ้าด้วยกลีบบัวแดงที่เป็นเอกลักษณ์ได้รับรางวัลเหรียญทองพระราชทานประเภทผ้ามัดหมี่3ตะกอขึ้นไปในการประกวดผ้าลายขอเจ้าฟ้าสิริวัณณวรี โดยวันนี้ยังมีกลุ่มกราบทูลรายงานส่งกันบ้านผลิตภัณฑ์ที่พัฒนาตามพระวินิจฉัยจำนวน 14 กลุ่มโดยทรงชี้ให้เห็นถึงรายละเอียดงานแต่ละชิ้นพร้อมมีพระวินิจฉัยพระราชทานคำแนะนำและทรงติดตามความคืบหน้าพร้อมกับโปรดให้ผู้เชี่ยวชาญด้านผ้าและแฟชั่นมาให้คำแนะนำแก่กลุ่มทอผ้าเพื่อยกระดับการพัฒนาผลิตภัณฑ์ให้ทันสมัยและเป็นสากลมากขึ้น องคมนตรีไปในพิธีประสาทปริญญาบัตรแก่ผู้สำเร็จการศึกษาจากมหาวิทยาลัยนอร์ทกรุงเทพประจำปีการศึกษา 2563 และ 2564 วันนี้ที่ห้องปทุมรัฐมหาวิทยาลัยนอร์ทกรุงเทพวิทยาเขตรังสิตพลอากาศเอกชลิต พุกผาสุของคมนตรีเป็นประธานในพิธีประสาทปริญญาบัตรแก่ผู้สำเร็จการศึกษาจากมหาวิทยาลัยนอร์ทกรุงเทพประจำปีการศึกษา 2563 และ 2564 โดยปีนี้มีผู้สำเร็จการศึกษาเข้ารับมอบปริญญาบัตรระดับปริญญาเอก ปริญญาโทและปริญญาตรี รวมทั้งสิ้น 1,480 คน ปัจจุบันมหาวิทยาลัยนอร์ทกรุงเทพจัดการเรียนการสอนใน 2 วิทยาเขตและ 1 ศูนย์การศึกษา คือวิทยาเขตสะพานใหม่กรุงเทพมหานคร วิทยาเขตรังสิตจังหวัดปทุมธานี และศูนย์การศึกษาจังหวัดนนทบุรีโดยเปิดสอนตั้งแต่ระดับปริญญาตรี ระดับประกาศนียบัตรบัณฑิต ระดับปริญญาโท ระดับปริญญาเอก ใน 7 คณะและ 1 วิทยาลัยนานาชาติ รวม 35 หลักสูตร เพื่อผลิตบัณฑิตด้านการวิจัย ด้านการบริการวิชาการแก่สังคม ด้านการทำนุบำรุงศิลปวัฒนธรรม และด้านการบริหารจัดการให้มีความรู้ความสามารถ มีคุณธรรมจริยธรรม มีความรับผิดชอบต่อสังคม เป็นทรัพยากรบุคคลที่เป็นกำลังสำคัญของประเทศชาติต่อไป โอกาสนี้องคมนตรีมอบโอวาทแก่ผู้สำเร็จการศึกษาเพื่อเป็นแนวทางในการปฏิบัติตน ใจความสำคัญตอนหนึ่งว่า ผู้มีปัญญา ผู้ทรงความรู้ นักปราชญ์คนที่มีจิตใจผ่องใสเป็นปกติ ยึดถือค่านิยมที่ถูกต้อง สามารถดำเนินชีวิตด้วยปัญญา ผู้มีความสามารถเป็นพิเศษมาแต่กำเนิด ทั้งหมดที่ผมกล่าวมานี้ คือความหมายของคำว่าบัณฑิต นอกจากนี้ยังหมายถึงผู้ที่สำเร็จการศึกษาระดับปริญญาตรี เรียกว่าบัณฑิต ปริญญาโท เรียกว่ามหาบัณฑิต ปริญญาเอก เรียกว่าดุษฎีบัณฑิต การเป็นบัณฑิตมิใช่แต่สำเร็จการศึกษาในขั้นปริญญาเท่านั้น แต่ต้องมีความรู้ความสามารถควบคู่กับคุณธรรมจริยธรรม การประพฤติชอบ คิดดี มีประโยชน์ พูดดีมีสาระ และทำดีเพื่อสังคมส่วนรวม ดังนั้นการศึกษาของทุกคนตลอดหลักสูตรที่ได้มานะภาคเพียรพยายาม และสำเร็จการศึกษาในวันนี้ จะมิใช่ความสำเร็จของตนเองแต่เพียงผู้เดียว แต่เป็นความสำเร็จของบิดามารดา ผู้ปกครองและผู้ที่ส่งเสียเลี้ยงดูเรามาด้วย ขอให้นำวิชาความรู้และประสบการณ์ต่างๆ ไปใช้เป็นเครื่องมือฝึกฝนพัฒนาตนเอง ให้มีความสามารถในการแก้ปัญหา หรือเป็นผู้พร้อมที่จะแก้ปัญหาให้สำเร็จอย่างถูกต้อง ดำเนินชีวิตได้อย่างราบรื่น เจริญก้าวหน้า บรรลุถึงเป้าหมายตามที่ต้องการ จบข่าวในพระราชสำนักประจำค่ำนี้แล้วค่ะ ขอบพระคุณทุกท่านสำหรับการติดตาม ดิฉันอัษฎาพรเขียวอ่อน สวัสดีค่ะ